ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง ทีมงาน FC ร.ฟ.ท. SRT นุครับ เดี๋ยววันนี้จะพาพี่น้องมาชม รถขุดค่าย เจ้าหนุ่มแดนมังกรนะครับผม เป็นรถขุดค่าย ยี่ห้อ XCMG นะครับผม เป็นรถขุดไอ้หนุ่มมาจากประเทศจีนนะครับผม ใหม่แกะกล่องก็ว่าได้นะครับผม รุ่นนี้ก็ถือว่าแรงสุดจัดประหลัดบอกนะครับผม อันนี้รุ่น XE สองหนึ่งห้า ซี นะครับผม อันนี้ใช้เครื่องยนต์ Isuzu หก บี จี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับผม บุ้งกีน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ คิว นะครับผม ใบแท็ก แปดสิบ เซนนะครับรถขุดรุ่นนี้ น้ำหนักน่าจะอยู่ประมาณ สิบเอ็ด ตันครึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการขุดสระนะครับผม เป็นสระของโครงการว่าจ้างจากกรมพัฒนาที่ดินนะครับ เดี๋ยวจะพามาถ่ายรีวิวให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูนะครับผมอันนี้ทีมงานมาจากจังหวัดชลบุรีนะครับผม เป็นรถของบริษัทนั่นเองนะครับ อันนี้เสร็จหลังสงกรานต์มาก็มาลุยงานต่อนะครับผมอันนี้ขุดสระใช้ปีกขุดสระนะครับผม เอาไว้ใช้สำหรับงานรับขุดสระทั่วไปนะครับผม เป็นงานชั่วโมง อันนี้ใช้ ปีก ขุดสระก็ถือว่าขุดแบบ ง่ายๆเลยนะครับผม เวลาแต่งขอบสโลปก็ถือว่าสวยเลยนะครับ ดีกว่าจะต้องใช้ ปุ้งกีเกาสโลปแล้วก็ รูดแต่งขอบสโลปนะครับผม อันนี้ลุยงานตั้งแต่เช้า มาเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ